ห้า สี่ สาม สอง action ครับ วันนี้เรามีสินค้านำเสนอผลงานนะครับสำหรับ Forza X-Max นะครับ หรือ N-Max นะครับ นำเสนองานสติ๊กเกอร์ครับ เปลี่ยนสีรถด้วยสติ๊กเกอร์นะครับ ในรูปแบบที่ไม่ถอดชุดสีนะครับ ตีเหมารวมทั้งคันครับ รวมชุดสีแล้วก็ติด Kevlar ตาม fairing นะครับ สำหรับ Forza นะครับ X-Max อยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย ครับ นะฮะคุณจะได้อะไรบ้างสำหรับ Forza สามร้อย Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ในราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ คุณจะได้อะไรบ้างสำหรับการเปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์ครับ เรามีโปรโมชั่นส่งท้ายปีครับ ก็จากเอเคฟล่าbyหญิงสติกเกอร์ตื่นมาก็สดใสครับหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะได้ชุดสีนะครับ ชุดสีก็คือสติกเกอร์ครับ เปลี่ยนชุดสีเดิมเป็นชุดสีใหม่ด้วยสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีหน้าท้าย อาจจะเป็นบังโคลนก็ได้ครับ แล้วก็เสริมทับด้วย fairing Kevlar สติกเกอร์ Kevlar หกดี ครับ แบบนี้นะครับ ในมิติเงางามฉ่ำๆนะฮะ ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ชุดหน้านะครับ แถมติดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ให้นะครับสำหรับสติกเกอร์ Kevlar หกดี แล้วก็มีตัว จับท้ายครับ แล้วก็ ครอบ ท่อครับ แล้วก็ชุดนี้ทั้งชุดครับ เราจัดให้ครับในราคา ห้าพันห้าร้อย ครับ รวมเปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์นะครับ ส่วนต่างๆถ้ามี เว้าลึกโค้งลึกนะครับอ๋อเรามีชุดนี้ให้แถมให้อีกนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะฮะ ตัวนี้งานตัดต่อนะครับ ก็ ดูมาระยะสายตาห่างประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่เห็นรอยต่อนะครับ ก็จะมองก้าวไปลึกแบบนี้นะฮะ แบบตาต่อตาสัมผัสเนี่ยเห็นแน่นอนครับรอยต่อ นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ เอกเคฟล่าbyหญิงสติกเกอร์ครับ ในราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับสำหรับเปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์ แบบไม่ถอดนะครับ จะได้ เปลี่ยนชุดสีใหม่ด้วยสติกเกอร์ แล้วก็จะได้อ่า fairing Kevlar สติกเกอร์ Kevlar หกดี ด้วยครับ ตามนี้นะครับ